สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านอีกแล้วนะครับผม ปัญหาของเครื่องปริ้นนะครับหมึกไม่ออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Canon Epson Brother หรือแม้กระทั่ง เอช พี นะครับผมเครื่องพวกนี้มันเป็นเครื่อง inkjet คือเป็นเครื่องที่เป็นหมึกน้ำนะครับผมยิ่งถ้าเราต่อแท้งหรือเป็นแท้งที่มาจากโรงงานเนี่ยเราควรใช้ให้ประจำนะครับอย่างน้อยๆอาทิตย์หนึ่งควรปริ้นหนึ่งถึงสองครั้งต่ออาทิตย์นะครับผมอย่าทิ้งไว้นานนะครับเพราะหัวพิมพ์มีโอกาสแห้งนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ เวลา หัวพิมพ์ไม่ออกเราควรเช็ค หรือว่าเวลาเราใช้งานทุกวันเรา ควรตรวจเช็คบ้างนะครับว่าหนึ่งนะครับผมหมึกในตลับหรือหมึกในสายมันมีหรือเปล่ายกตัวอย่างเครื่องนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ใช้งานนานนะครับผมไม่ได้ใช้งานนานพอใช้งานเนี่ยหมึกออก พอออกนะครับ ใช้อีกสักระยะหนึ่งหมึกไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวเรามา test หัวพิมพ์ดูก่อนนะครับผม ผมจะลองเป็น test ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันเกิดจากสาเหตุไหนหรือเกิดจากปัญหาอะไรนะครับ ที่ทำให้หมึกไม่ออกนะครับผม พอเราเป็น test ออกมาสังเกตไหมครับ สีขาดแบบนี้เนี่ยเหมือนแบบในลักษณะนี้นะครับ เหมือนหัวอ่าหมึกในตลับอ่ะมันหมดนะครับ แล้วหมึกในแท้งมันไม่ไหลเข้าไปแทนที่นะครับ เครื่องปริ้นไปประมาณ หกพัน กว่าแผ่นเนี่ยไม่ถือว่าเยอะนะครับ ไม่ถือว่าเยอะนะครับ สาเหตุหนึ่งที่ทำให้หมึกหมึกไม่ออกนะครับผม เวลาเราใช้งานทุกวันเนี่ยนะครับ เราควรจะเช็คบ้างอย่าง Canon เราต้องยกเครื่องขึ้นดู นะครับ เห็นไหมหมึกมันไม่มีครับหมึกในสายมันไม่มีเพราะหมึกในสายมันไม่มีนะครับ ตัวตลับตัวหัวพิมพ์ตรงนี้ครับผม มันไม่มีน้ำหมึกเนี่ยไหลเข้าไปแทนที่ในหัวพิมพ์นะครับ พอมันไม่มีน้ำหมึกไหลเข้าไปแทนที่หัวพิมพ์อ่ะพอหมึกในตลับมันหมดนะครับหมึกมันก็ไม่ออกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เมื่อกี้ผมเห็นเหมือนมีกิ๊บติดข้างในเครื่อง เหมือนมีกิ๊บติดข้างในเครื่องตรงนี้ มองเห็นมองเห็นทันเมื่อกี้เหมือนเหมือนมีเหมือนมี เมื่อกี้มันดูดเข้าไปก่อน ลูกค้าน่าจะปริ้นไม่ออกด้วยนะ ผมมองนะครับ ผมจะใช้ไขควงปากแบนนะครับทิ่มเข้าไปแบบนี้เลยนะ เนี่ยมองเพลินเห็นแล้วเห็นแล้ว มันเหมือนมีอะไรติดด้วยนะเมื่อกี้นะ ดีผมเห็นก่อน ผมจะใช้นี้นะครับ เมื่อกี้มันติดอยู่ตรงนี้นะ จะอาการหมึกไม่ออกเดี๋ยวค่อยนั้นกันเดี๋ยวผมจะเอาตัวกิฟออกก่อนนะครับผมใช้แน่ดัน อ่ะเจอแล้ว กิฟนะครับ ส่วนอาการหมึกไม่ออกเนี่ยคือตัวนี้นะครับผม เพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าเวลาเครื่องใช้งานไปใช่ไหมครับเนี่ยมันมีตลับหมึกอยู่เนี่ยครับพอมีตลับหมึกอย่างอย่างนี้นะครับเวลาเราปริ้นเนี่ยถ้าหมึกมันมีมันก็ออกแต่ถ้าหมึกมันไม่ไหลเข้าไปแทนที่คือหมึกมันไม่ดูดจากแท้งเข้าไปในหัวพิมพ์มันก็ทำให้หัวพิมพ์ไม่ออกเมื่อกี้เราเทสออกมาสีไม่ออกเลยเห็นไหมครับแห้งเลยนะครับผม นะครับหมึกเบามากนะครับหมึกเบามากก็วิธีอย่างที่หลายๆครั้งที่ผมไล่นะครับผมก็จะใช้ตัวไล่หมึกนะครับผม อันนี้ ใช้นิ้วหนึ่งดันนะครับแล้วก็เอาเนี้ยครับ เสียบเข้าไปนะครับผมมันก็จะติดอยู่เลยนะ แบบไม่เห็นไหมฮะแบบนี้นะ ตรงนี้เอาลงปิดลงนะครับ ผมจะใช้ตัวดูดหมึกนะฮะที่ทำมานะเดี๋ยวผมจะสอนทำตัวดูดหมึกจากรองเท้าแตะนะครับผมอาจจะเป็นวันสองวันเดี๋ยวผมจะสอนทำนะอันนี้ผมทำจากชุดปั๊มนะครับเดี๋ยวผมจะสอนทำจากรองเท้าแตะนะครับเมื่อกี้สีไม่ออกด้วยนะออกเฉพาะสีดำนะครับผมจะประกบนี่แหละเอาทิชชู่รองใต้หัวไว้นะครับเนี่ยในในเหมือนในหลายๆคลิปที่ผมทำนะครับ กบแล้วดูดนะครับผม เห็นไหมครับเนี่ยให้หมึกมันไหลเข้ามานะครับ ดูดเลยนะครับจุดดูดเนี่ยดูดดูดจนน้ำหมึกนะครับมันไหลเข้ามาในสลิงนะครับ ผมจะดูดอีกรอบหนึ่งนะครับ ดูดให้จนมีน้ำหมึกไหลเข้ามาในสลิงนะครับ แล้วก็ดันตรงนี้ขึ้นนะครับผมแล้วก็ปล่อยสลิงนะครับนี่ ที่เราลองไว้ตรงนี้เพื่อที่จะมาให้ตัวหมึกมันหยดลงไปโดนตัวแผ่นด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะทำให้กระดาษเลอะนะครับเวลาปริ้นนะครับผม นี่พอซับลงมานะครับสีออกนะครับถ้าซับแบบนี้นะครับสีออกแต่ปริ้นไม่ออกก็หัวเสียนะครับผม แล้วคราวนี้ผมก็จะดูดสีดำเหมือนกันนะ ทำเหมือนกับตลับสีเลยนะครับผม นี่แหละประกบเข้าไปแล้วก็ดูดนะครับ สังเกตหมึกนะครับเห็นไหมจะวิ่งมาตามสายนะครับเข้ามาในหัวพิมพ์นะครับฝั่งนี้ก็ดูดเหมือนกันดูดจนนะครับน้ำหมึกให้เข้ามาในสลิงนะครับผม พอหมึกเข้ามาในสลิง ได้สักนิดนึงแล้วนะครับเราก็ดันฝั่งนี้ขึ้นนะฮะดันตรงนี้ขึ้นนะ นะครับแล้วก็ถอดสลิงออกนะครับผม เห็นไหมพอเราถอดสลิงออกนะครับหมึกมันจะหยดลงไปถ้าเราไม่รองทิชชู่ไว้นะครับมันจะหยดลงโดน ตัวแผ่นรองนะครับแผ่นรองด้านล่างนะจะทำให้ตัวกระดาษมันเลอะนะครับผมแล้วก็ซับดูนะครับ เช็ดทำความสะอาดหลีกเลี่ยงการใช้นิ้วสัมผัสตัวหน้าตลับนะครับอาจจะทำให้ตลับเสียหายได้นะครับนี่นะครับ กดปิดกดปิดนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมจะใช้ทิชชู่นะครับ ปิดไว้นะครับเพื่อที่จะเช็คการทำงานของตัวเครื่องนะครับอันนี้คือเซ็นเซอร์นะครับผม เซ็นเซอร์จะอยู่ในรูตรงนี้นะครับผมก็จะใช้ทิชชู่เรานะฮะแหย่ลงไปนะครับเพื่อที่จะ ดูการทำงานของตัวเครื่องนะครับ หรือจะหาอะไรแหย่ก็ได้นะเป็นแบบอย่างนี้ก็ได้ไขควงก็ได้นะครับผม จากนั้นผมจะสั่งล้างหัวพิมพ์ผ่านคอมพิวเตอร์หนึ่งรอบนะครับผม เพื่อที่จะให้เครื่องนะครับล้างหัวพิมพ์นะครับ หรือชาร์จน้ำหมึกเข้าในตัวหัวพิมพ์นะครับผม เราควรหมั่นเช็คบ้างนะครับเช็คตัว เครื่องนะไม่ว่าจะเป็นเครื่องยี่ห้อไหนก็ช่างนะครับเวลาเรา จะตรวจเช็คเนี่ยเราก็ต้องเช็คบ้างนะครับว่ามันมีน้ำหมึกหรือเปล่านะครับหรือ หมึกในสายขาดสายหรือเปล่านะครับต้องเช็คให้ดีนะครับผม เดี๋ยวผมจะกดล้างตัวเครื่องผ่านตรงนี้แล้วกันครับกดรูปเครื่องมือให้เป็นรูปเครื่องมือบนเลขหนึ่งนะครับแล้วกด ไปเลขสามแล้วกดถ่ายเอกสารสีดำนะครับ เครื่องก็จะล้างหัวพิมพ์นะครับผม ขั้นตอนนี้รอก่อนนะครับ มาดูกันหลังจากที่เครื่องล้างหัวพิมพ์เสร็จแล้วนะครับผมจากหมึกออกแบบนี้นะครับมาดูว่าสีจะออกครบหรือเปล่านะครับผมเนี่ยครับกดเหมือนเดิมรูปเครื่องมือกดให้เป็นรูปเครื่องมืออยู่บนเลขหนึ่งแบบนี้นะ นี่ครับจากกดถ่ายเอกสารสี สีดำตรงนี้ครับ เดี๋ยวเครื่องจะทำการ print test ออกมาดูนะ มาดูว่าหัวพิมพ์นะครับจากที่ไม่ออกเนี่ยมันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ เขาได้ออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมออกมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใช้งานได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่มีปัญหานะครับผม แต่หัวดำเริ่มจะไม่ดีแล้วนะ หัวดำเริ่มจะแตกนะครับผม แต่ก็จะดีกว่าเก่านะครับ นี่ครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมเขาแจ้งลูกค้าได้นะครับแต่อาจจะคุยเรื่องหัวดำนะครับว่าหัวดำไม่ค่อยดีแล้วนะครับผม ใครมีปัญหาก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ดูนะครับอย่าลืมนะครับตรวจเช็คให้ดีนะครับผมสายพวกนี้นะครับมีปัญหาหรือเปล่านะ